เฮียนี่ยังอยู่วะเดี๋ยวดูหน่อยดิ แน่ยังอยู่ไอสัตว์ยัง
กินได้
กินได้นะ
อยู่ไอเฮียนี่ยังอยู่
เอาเป็นผสมไหมพี่หรือว่าเป็นแบบเพียวเลย
ไอเฮียนี่ยังอยู่
อืม เอาเพียว
ไม่ใส่น้ำแข็ง
on the rock
on the rock นะ
ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็น on the top
Woman on top เหรอ
อ๋อ
WOT อะเหรอกูรับแท้อยู่นะ
อะไร อ่ะ
เอาไปเถอะ
โคตรกามอ่ะ
เอ้า ทำไมมันให้ไม่ได้
1818ไอ้สัตว์
พี่ในตัวอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
อะไรอะ
วายอันนี้
อ๋อได้โอเค
มันยังอยู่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 อ๋อมันอยู่มันยัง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 อยู่
เออว่า
พี่เปา มีเด็กอยากคุยด้วยดิ
อ้าว
สวัสดีครับ
เขาเดินมาบอกว่าพี่ชายโสดนะคะ
คนเสื้อดำอย่าโดนตีนะครับ
อ๋อใช่ครับว่าไงครับผม
เอา
แค่อยากรู้จัก โสดขนาดไหน
เอา
เดี๋ยวกูโดนตี
สด
เหรอไอสัตว์สวนเหรอ
เออไม่มีใครเอาใช่
สวนเหรอสวนเหรอไอสัตว์สวนเหรอไอที่สวนไอสัตว์มาดิ
นะครับ
ได้ไงพี่ผม
เป็นมาเฟียไม่ใช่ไหม
มึงทำไมมึงทำไม
พี่
มาอีกทำไอสัตว์หมิ่นขี้หน้ามึง
มา
มึงเข็ดเหรอไอสัตว์ไม่เข็ดเหรอ
ใช่เหรอ
พี่ฟ้ามันใหม่สู้ๆพี่
ฮะ เดี๋ยวก็ทืบตายคานี่หรอก ปรับไหมน้อง พี่เปาแม่งดีพี่เปาพี่
พี่ชายพี่
กูด้วยเหรอ
รวมด้วยดิพี่ผมเราก็มาด้วยกันไม่ใช่เหรอมา ไม่ได้สวนเลยพี่ไม่ได้สวนเลยพี่เอาแม่งดีสัตว์
พี่อย่าลุมพี่ผม พี่อย่าลุมพี่ผม
เพจก่อนพี่จะตายพี่ สาวไปสาวไปดิโดดพี่กูสาว
พี่ฟ้า สู้พี่
พี่กูสาว
มึงจะปาวินเทอร์เฟลป่ะมึงจะปาวินเทอร์เฟลป่ะมึงจะปา
ผมแทงพี่ผมแสนหนึ่งผมแทงพี่
ไอสัตว์
วินเทอร์เฟลป่ะ
ผมแสนหนึ่ง
หนุ่มเมืองไอ้เหี้ยเอาหนุ่มโคราช
มึงจะปาวินเทอร์เฟลป่ะ หนุ่มโคราชเฮียอะไรไอ้สัตว์
มาดิสัตว์หนุ่มเมืองหนาวไอ้เหี้ย
นี่ไงพี่ยังไงผมแทงพี่ผมแสนหนึ่งอ่ะพี่ฟ้ามัน
มาดิสัตว์ คือแม่งนี้คือแม่งนี้
2 ทุ่ม 1ก็เอาพี่เขาไม่ลงอ่ะ
ไอสัตว์
ซอพี่เซซอ
ผมตัดให้ผมเข้าเหี้ยห้าวไอสัตว์ห้าวแน่คิดว่าคนเดียวมึงเฟี้ยวเหรอฮะมึงคนเดียวเฟี้ยวเหรอพี่เปาพี่ผมโดนพี่ตัดอะไรตัดพี่สวย
พี่ฟ้า สู้ครับ ใหม่ครับ พี่สู้ๆครับพี่
แล้วพี่กูมาแล้วกูแทรกหมัดแทรกไอสัตว์หมัดแทรกมึงทำไมมึงทำไมพี่มันเป็นผมจะตายพี่
พี่ มา
เฮ้ยซอกูโดนกูเล่นเลยซอ
พี่
จับพี่อะไรพี่กูไอสัตว์
สวยพี่สวยสาวไปพี่สาวไปสาวไปพี่
เฮียอะไรสัตว์
เอาแม่งดิ
สาวไป
เฮียอะไร
ทำพี่อะไรพี่กู
เฮียอะไรเป็นเฮียอะไรไม่ได้สวนกูดิสวนกูดิสวนกูดิ
ทำกูได้แต่อย่าทำพี่กูเข้าใจป่ะ
นี่ไงพี่ฟ้ามันใหม่
สวนกูดิสวนกูดิ
อ่ะ
สวยสวยพี่ฟ้ามันใหม่
สวนกูดิสวนกูดิสวนกูดิ
มึงสวดดิ มึงสวดดิ
สวนกูดิ
สวดดิ
สวนกูดิซอพี่เองซอพี่ซอสวนกูดิสวนกูดิ สวนกูดิ
มาดิ
ออก
มาดิ
ซอกูไม่ทำไมกูไปซอ
มึงทำอะไรพี่กูทำอะไรพี่กูไอ้สัตว์ฮะสัตว์ต่อยตั้งนานไอ้เหี้ยมีดก็มีไม่ใช้
ตายแล้วพี่
ไหนอะไรใครอยู่ข้างไอ้เหี้ยเนี่ยพูดมาดิเมื่อกี้
ไม่ใช่ผม
ฮะไอ้เหี้ยไหนจะเอาไหนคนไหนฮะ
เอ้ยผมไม่เกี่ยว ผมแทงหัวส้มแทงหัวส้ม
หัวส้มไหนไอ้เหี้ยมีดพี่กูเหรอไอ้สัตว์
ไม่พี่ ผม
เหี้ยไม่รู้จักพี่กูซะแล้ว รู้พี่กูเป็นใครจะหนาวนะไอ้สัตว์
พี่ผมก็พี่ผมชื่อฟ้ามันใหม่พี่
ทำไมอ่ะ
เป็นช่างแอร์ดิ
ตลกเหี้ยอะไร
ขอโทษครับพี่
ขำเหรอไอ้เหี้ยเห็นกูเป็นหม่ำจกบกเหรอไอ้พี่
พี่เล่นสามชาติตลกสามมิ่งป่ะพี่
ไอ้เหี้ยนี่อยากโดนแทงไหม
พี่มีคนอยากกระทืบพี่อ่ะ
ไม่น้องไปเลยน้องกูเอาพี่กูไปโรงพยาบาลก่อน
เหี้ยมาแดกเหล้าดีๆนี่กระทืบคนตาย
ใครตายอ่ะ
พี่เปาดีครับ
พี่ผมเองพี่ผมเองหมอครับชุบพี่ผมหน่อยครับ
ต่อโรงพยาบาลปะล่ะ
มึงจะเสลอหน้ามาอีกนะไอ้สัส
ฮะ
เจอพี่กูหน่อยเจอพี่กูหน่อย
ตายได้ไงอะครับ
ถ้าต่อยไม่ไหวพี่กูหรอกอ๋อเมื่อกี้ชุบพี่ผมเลยครับพี่ผมกินเหล้าแล้วเมาแล้วผมฟาดพื้นไป
ฉีดยาไหมครับ
ที่ครับ
แล้วเจอกันขอบคุณสำหรับรถฟรีนะพี่
ฮะเมื่อกี้บัฟต่อหน้าหมอมันน่าโดนนะเรียบร้อยครับดูแลรักษา
แต่รู้เรื่องนะ
มึงเหี้ยอะไรอีกเจอมึงอีกแล้วไอ้สัสเจอมึงอีกแล้วคุยอะไร
เฮ้ย
เจ้าอะไรกับกูไอ้สัตว์มึงพูดดีกูโมโหแล้วนะ
ไปพี่ใส่ไป
ไหน
ลงครับพี่ขึ้นมาครับพี่ใครอยากรอดก็ขึ้นมาครับใครอยากรอดขึ้นมา
ไปด้วย
พี่ลงครับพี่
ลงที่อะไรก็มึงบอกใครอยากรอดก็เข้ามา
พี่ป้ามันใหม่พี่เขาไม่กล้ากับพี่ผมบอกแล้วแต่เมื่อกี้ผมว่าจะช่วยพี่อยู่นะพี่
ไอสัตว์
แต่เขาไม่ควักมีดไงพี่
พี่ไปแล้วเราเจอกันน้อง
แป๊บนึงนะคุณหมอแล้วผมจะซื้อ bandage ซื้อยังไงอะครับ
ยอ
อ๋อได้ครับได้ ไม่กูต้องซื้อ bandage ละกูยาเลือดกูไม่มี bandage ไง
ซื้อใครอ่ะ500เอ้ยหรือ800วะ
มันน่าจะไปเลเวลล่างใช่ปะมันน่าจะไปเลเวลล่างเนาะเจอกูทุกที่อ่ะเอาง่ายๆมึงเจอกูทุกที่อ่ะเฮ้ยกูดึงผิดไอ้เหี้ยเฮ้ยโลกไอ้สัตว์โลกนึง
ไม่ไปดิ
มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ มันไปหลุดไหนแล้ววะไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยกดผิด
ดีครับ
ไอ้แก๊ง XD นี่มันเสี่ยววะพี่
เฮ้ย
ใจเย็นครับอย่าทะเลาะกันเด้อ
ไม่รู้เรื่องเด้อ
ครับใจเย็นครับ
มันเสี่ยววะพี่ว่ามันเสี่ยววะ
ไอ้บิลลี่เลขอะไร
267เพื่อน267
267ใช่ไหม
ใช่เพื่อนใช่ใช่
เฮ้ย โอ้ กูลืมไปกูไม่ใช่ผู้เล่นไอ้เหี้ย
กระเป๋าเลข267
ไม่เอาไปเสกไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหแล้วรถไม่ล็อกด้วย รถไม่ล็อกด้วย ถ้ากูมีกล่องจูนะมึงโดนกูแน่กูบอกเลยถ้ากูมีกล่องจูนะมึงโดนกูแน่
เอากูมา
รถไหลรถไหลเอา
โอ้ย
หืม หืมหืม หืมหืม หืมหืม
ตายแล้วไอ้เหี้ย
พี่เปารู้แล้วได้ยินเสียงผมแล้วปะเหี้ยไม่เห็นพี่เปาเมื่อกี้สัตว์กูไม่เห็นไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่น่าพูดเลยสัตว์เดี๋ยวก็เปลี่ยนลุคใหม่ไม่กดจีไปแล้วให้หมอเอาเงินไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนเขาด่านั่นแหละตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้ารู้แต่แรกแล้วแหละ เพราะว่าตอนที่กูดึงเขาอะน่าจะรู้แต่ตอนนั้นแล้วแหละไอสัตว์เฮ้ยสาวเรานี่ว่ะแม่เรากดเคสไปแล้วไงเดี๋ยวให้หมอกูเจอหมอไอ้นี่อีกอะไอ้เจอทั้งวันเลยสัตว์ <laughs> มันบั๊กเหรอศพบั๊กเหรอหรือว่าอะไร ชุบแล้วชุบแล้ว เดือดร้อนเขา ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนครับแต่ว่าถ้าถึงเวลาที่กูเอ้ยถ้าถึงเวลาที่มึงต้องเดือดร้อนก็อาจเดือดร้อนนิดนึงแต่จะไม่เดือดร้อนเยอะ
ฉีดยาไหมครับ
จีครับ
เรียบร้อยครับดูแลสุขภาพดีๆครับ
ครับ กลัวมาไวแบบ ออโต้บอทอะรู้จักปะ เอ้าเขาไป ไหนกันหมดแล้ววะ เอาเสื้อมันจะรีเนาะ ไหนไหนเฮียนั่นวิ่งอยู่เหรอ เจอกูหลอนทั้งทางอ่ะไหนไหน นี่ นี่นี่มันยืนอยู่นี่ มันยืนอยู่นี่มันยืนอยู่นี่มันยืนอยู่นี่ ไปละเฮียไม่แกล้งมันละ